สวัสดีค่ะ ไปดูตาชาญพูดอะไรเนาะ ไปดูตาชาญพูดอะไร ว้าว
มันมันเหมือนกับว่า
เอาแล้ว
มันเหมือนกับว่าที่เรา
อืม
ที่เราบนบานไว้น่ะ
บนบาน
เออ มันมันเหมือนกับเราที่เราบนบานไว้ ถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้อ่ะเราจะเป็นอะไรไปทำนองนี้นะ
เขาบอก
เราทำไปเลย
ถ้าไม่แต่งชุด
เออ
ที่อยู่ในชุดไทยในแม่โสภีก็จะเอาสองคนนี้ไป
เหรอ
เขาบอกต้องไปแต่ง
อันนั้นมันชุดใหม่นั่นน่ะ
เก้าวันเลยนะวันละชุดกับวีออสแล้วก็รำให้เขา
เออมันไม่เป็นไร
ไว้ แม่
ไม่เป็นไร
แม่โสระพีให้ดู
มันมันพอไหมนั่นน่ะ
ก็เลยเริ่มกลัวแล้วว่าเหมือนผู้ชายต้องทาเล็บแดงใช่ไหมครับอันนี้ต้องใส่
ในนั้นน่ะ
สองคนลำ
ที่อยู่ในตู้
ใครฝัน
เก้าวันก็
เก้าวันมันเก้าชุดไง
ผมขนลุกเลย
เก้าเก้าชุดมันมันมันมีกี่ชุดเนี่ยนะ
มีไม่ถึง
เออเยอะก็
ถึงเหรอ
เอาแค่เก้าเก้าชุดก็พอ
สองก็เป็น
คนละชุดนะเนาะ
คนละชุด
ไม่ให้ซ้ำ
เก้าก็สองเก้าสิบแปดแล้ว
แล้วก็ลำวันละครั้ง
อ่าใช่ครับวันละ
เออวันละครั้ง
ครับ
ก็บอกท่านว่านี่ลำถวายให้นะ
อ่า
ข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชายนะ เป็นผู้หญิงเลยนะ
ผมงงครับว่า
เออ
ลำเก้าครั้งเนี่ยปู่เก้าครั้งหรือแม่โสภีเก้าครั้งก็หู
ไม่ละเอาทั้งสองอย่างในเก้าครั้งก็พอ
เก้าครั้งเนาะ
เออทั้งทั้งปู่และเจ้าแม่นะ
วันนี้วันหนึ่งวันนู้นก็อีกวันหนึ่ง
ใช่เว้นเว้นวันนะ
เว้ เว้นคนละวันเนาะ
เออเดี๋ยว
ลำหรือยัง
ลำก็ตาก็จะมา
ยังไม่เลิก
เขาบอกถ้าไม่ทำเขาจะเอาผมสองคนไป
เออไม่เอา
ในฝันนะผมก็กลัวเลยทีนี้
เออทำ
ไม่แล้วคุณจะไปเขาป่ะล่ะ
อ่ะ
คุณจะไปเขาไหม
วีออสอ่ะเขาคุ้มข้างแล้วผมอยู่ตรงนั้นเลยอะตอนตีสอง
อ๋อเหรอ อ๋อตอนตีสองแล้วนะ
เออ
ตอนนั้น
พี่อ๋อกลัว
อ๋อ
คุ้มข้างคนเองคนคุ้มข้างไหมเสียงดังแล้วก็ตาเหลือกมาเลยอ่ะ
มีมีมี เอฟ ซี บอกนะครับว่าจะไปก็ไปนะครับรถยกเว้นเบาต่อยกก
เหรอ
ก็
อ่า
เรื่องพวกนี้
ไม่เราเราจะไม่พูดกันอย่างนี้นะคะ
อ่า
ไม่ต้องไป
ไม่อยากให้แบบ
มันเป็นการ
พูดว่าเป็นใครเป็นใคร
มันเป็นการแก้
กลัวเรื่องนี้ผมกลัวเนาะ
เราเราทำไปเลยมัน
ก็ชุดอะไรก็วันละชุดก็พอ
ผมนอนในเต็นท์นะมีใครนอนกดทับแล้วผมฝันเลยอะถ้าไม่ทำตามนะ
ใช่
นอนลุกไม่ขึ้นในเต็นท์
คือ
ในเต็นท์น่ะเนาะ
คือเรา
แดดมันร้อนเลยนะตรงนั้นอ่ะ
เลยมาบอกผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่คือตาชาญ
ไป
ว่าจะได้หรือไม่ได้ เพราะผมกลัวผมไม่กล้านอนตรงนั้นแล้ว
อืม
คือเราเคารพเจ้าที่นะ
ครับ
ใช่
เออภูมิเออภูมิเจ้าที่คือเรานับถือเคารพอยู่แล้ว
ครับ ครับ
คือเขาบอกมาอย่างนี้เราก็ทำไปเลย
เลยต้องขออนุญาตตาว่าชุดเจ้าแม่โสระพีผมขออนุญาตใส่เพราะว่าแม่โสระพีบอกให้แต่งเป็นหญิงกัน
ครับ
วันละชุดไม่ให้
ใช่ใช่ใส่
ไม่ซ้ำด้วย
ใส่เลยใส่เลย
เขาจะได้ไม่เอาผู้ชายไป
ใช่
แต่งเป็นหญิง
แล้ววิกมีไหมวิก
ก็เขาบอกไปความฝันเขาบอกให้แต่งอย่างเดียวว่าเอาชุดในนั้นน่ะ
อ๋อแต่ง
วิกหรือไม่วิก
หมอหมอหนุ่มฝันวันไหนเนี่ย
เดียว
ฝันเมื่อคืนสองวันแล้วกับเมื่อคืนวาน
จะเริ่มจาก
วิกก็ได้
วันไหนดี เริ่มจากวันไหน
ก็แล้วแต่ตาคิดว่าพรุ่งนี้เลยดีไหมหรือยังไง
พรุ่งนี้ก็ดีนะพรุ่งนี้ก็ดีนะ
เตรียมตัวแล้วเหรอ
เพราะพรุ่งนี้วันวันอาทิตย์วันจันทร์
วันพระ วันโกน
อ๋อน่าเอาว่าใช่แล้ว
เออวันโกน
โกนพอดีเลยเนาะ
พรุ่งนี้วันโกนแล้วก็ วันที่ยี่สิบสี่ก็วันพระ
อ๋อครับ
ทำไปเลย
มันพอดีเลยเนาะ
เออแล้ว
เพราะว่าผมเคยฝันไงที่ผมมาครั้งแรกผมกางเต็นท์นอนตรงนี้ในวันที่เขาถ่ายอยู่
พอดีไปเลย
ผมฝันฝันแล้วเที่ยงคืนหลังจากเที่ยงคืนไป ผมก็ฝันเห็นผู้หญิงเดินผ่าน แล้วผมก็ตีตีตีเลขไปว่าผู้หญิงเป็นสี่
เนาะ
ก็มาหนึ่ง
อ่า
ผมถูกหวยหนึ่งสี่งวดนั้นน่ะ
โอ้โหงวดนั้น
แต่วีออสไม่บอกนะ
ก็คือเราเราแค่เอาแค่
บอกไม่ได้เลขเคลื่อน
อะไรไม่ไม่ถึงสิบนาทีหรือ
ฝัน
เออแล้วแล้วแล้วแต่เรา
ก็สามเพลงอะนะ
เออสามเพลงหรือ
สามเพลง
หรืออะไรก็แล้วแต่ดูเป็นที่ของเรานะ
เพลงเพลงแต่สองเพลงก็ก็ต้องสองเพลงมาคู่กันใช่ไหมคนละเพลง
เอาอย่างนั้น
สองเวอร์ชัน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วก็หมุนหมุนกันนี่ทำเลยนะเออแต่งตัวแล้วก็ทาเล็บไหมนี่
ก็เขาบอกให้แต่งชุดครับตรงแบบว่าชุดที่อยู่ในตู้
โอ้โหสบายเลยนะสบายเลยนะ
ทาไปเลย
ต้องทาเล็บต้องหาไอ้ที่ทาเล็บ
มันต้องแต่งหน้าทาปากด้วยนะ
เขามีเครื่องทาเครื่องอุปกรณ์เต็มเลยอยู่นะ
เออแป้งก็ทาไปเลย
แป้งแป้ง
เขาบอกถ้าไม่แต่งเนี่ยเขาจะเอาผู้ชายไป
ใช่
คืนนี้ผมไม่เปิดกล่องดู
เพราะว่าไปอาจจะไปลบหลู่หรือไปนอนทับอะไร
เราไม่ให้หรอกเราไม่ให้หรอก
ขนตรงขนตามีหรือเปล่า
เพราะวีออสอ่ะเคยนอนอยู่หน้าหน้าอะไรแม่โสระพี
แต่งแล้วก็เขียนคิ้วทาปากก็พอแล้ว
นะครับแล้วก็เขาอาจจะนอนแบบไม่ได้ว่าเก่า
เบ้ากาวเบ้ากาวจุดธูปไหว้อยู่จุดธูปไหว้
นอนนานหรือยัง
นะ
นอนนานหรือยัง
มันเจ๊ก้า
กี่เดือนแล้ว
ตั้งแต่ผมมาใหม่ๆนี่แหละ
ตั้งแต่มาใหม่ๆเลยนะ
ไม่คือดีแล้ว ดีแล้วที่เจ้าที่เขาเตือนที่เขาเตือนเรา
ครับ
เออคือดีแล้วนะ
เพราะว่าตอนนั้นวีออสไม่มีบ้านอยู่แกแกไปนอนอยู่ตรงแม่โสระพี
ใช่ใช่ใช่
อ่ะดีๆนะทำมันเลยนะ
โอเคครับครับต้องปรึกษาผู้ใหญ่นะครับ
ก็
มาลุงแล้ว โน่นโน่น
วันนี้รถจำลองบอกเขาให้จำลองบอก
เอามันเข้าไปยังน่ะนะ
จาก
ฮะไม่ใช่เอารถมาให้ลุงพลเจิม
เออ
บอกมันออกมาฮะ
มันเอาของลงก่อนมันบอก
ของอะไร
ไม่รู้แล้วของมัน
เดี๋ยวได้ลุง
ลุง จะเอาไผ่เสียเกณฑ์เอาอะไรไปให้ยายอันนี้ละคลิปฟัง เออ
ก็ของลุงไว้ก่อน
วันนี้เห็นใครโนเห็นใครโน
วันนี้ทำไมขับรถเป็นหนอ ทำไมขับรถเป็นหนอ เป็นหนอ เป็นหนอ
หาอีหยัง
ขับรถเก่งขนาดเลย
หาอีหยัง
คุณไปเอาคลิปเด็ดคุณเจ้าจะมาเอาของ
โอ้ยอยากเอาเจ้านี่เห็นหยังกันน้ำเดียว
อันคนนั้นเห็นผู้หญิงมาแต่ว่าหมอหนุ่มนะ มาทำอะไรแล้วถ้าถ้าไม่ทำตามจะเอาผู้หญิงไปจะเอาผู้ชายไปสองคนเหรอ พอพอแล้ววะ
อะไรอะไรนะ ฝันบอก
เออน้ำมันเครื่องคาย
เรื่องจริงฝันคะเจิมรถให้ยายนะคะ
สองคนด้วยทั้งพี่ยศก็ฝันด้วย
เรา รับขวัญรถใหม่นะคะของ
รับขวัญรถใหม่ พระราม
รถใหม่แต่ว่าเป็นมือสองค่ะ ไม่เป็นไรค่ะใหม่ตลอดค่ะ
โอ้โห
ลองนั่งหน่อยลองนั่งหน่อย ลองนั่งให้ยายลองหน่อยดิ ลองแล้วเหรอ
อันนี้รถมือสองบอก
มือสอง
ผลิตภัณฑ์ยงหง
แต่เสียงเนาะ
เอาซื้อให้ป้ารองไว้ก่อนนะครับจะให้ป้ารองขายทำยอดทีหลังนะครับตัวนี้
โอ้ยไปดูทะเบียนก่อนนะ ไปดูทะเบียนก่อนนะคะ เหรอ
เจ้าหัดขับหรือยังเจ้าหัดขับหรือยัง
สองเจ็ดแปดนะคะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เสียวก็ยาเป็นเบรกเอาก็ยาเป็นเบรก
อยากได้ลูกจังเลยนั่งขับน่ะ ได้ไหมได้ไหม
ขับสักรอบได้ไหม
ขอสักรอบได้ไหม
ขับสักรอบพี่ยาย
เอาไปนั่งขับ ไม่นั่งขับเฉย
โอ้ยค่อยเห็นแล้วค่อยงงวันนี้นะค่อยงงเลย
นั่งคอม เออ นั่งคอมเอาเออ
ๆพี่ก็ถ่ายให้หน่อย จ้าโอ้
เรียกแว้นนะคะ
เด็กแว้นเด็กแว้นค่ะ
หมอบด้วยหมอบด้วย
หมอบด้วยหมอบด้วย เด็กแว้นน่ะหมอบด้วย
ถ้าหมอบด้วยปะเราเด็กแว้น
หมอบ
อันนี้ลุงพล เจิมให้เด้อ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
แขวนด้วยนะคะนี่รับขวัญนะคะ
พระอาจารย์เจิมเพิ่นเจิมให้เด้
โอ้
เพราะว่าดิฉันขับรถไปพูดว่าอ๋อยายจำลองมาได้จังได
อาจารย์เจ๋วผู้
Yes sir
เก่ง
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
อันนี้ใบอะไรนะ
ใบ